มาอีกแล้วอ่ะนกเกาะหัวอีกแล้วอ่ะ เกาะหัว เฮ้ยทุกคนนะ อ้าวเห็นไหม น้อง พอละพอละ
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
นาเขาได้ไหมน้องทำให้หน่อย สวัสดีค่ะ พบกับ Mita Modern Mum นะคะ วันนี้จะเรามาที่ไหนคะพี่ชาคะ
ที่ Kensington Park ค่ะ
Kensington Park อ๋อว้าว ตรงไหนอะ Kensington Park อยู่ไหนตรงไหนคะ
อยู่ที่ไฮพาร์คค่ะ
ไอพาร์คโอเค แล้ววันนี้น้องพิชาจะไปไหนคะ ไปทำอะไรเอ่ย
เราไป Feeding parrot
ค่ะ ในช่วงล็อกดาวน์นะคะ จะสังเกตว่าอังกฤษนะคะเขาให้ออกไปเฉพาะไปที่ park นะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะ unlock แล้วค่ะ แต่ก็จะไม่ตอนนี้อยู่tier 3นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพิชานะคะ จะพาไปชม nature อีกแล้ว โอ้ว้าว what wow what <laughs> โอ้ว้าว
ว้า
โอ้มาอีกแล้วอ้าว น้องพิชาไปทำพาไปไหนบ้างคะลูก จะพาไปไหนบ้างคะ
เราจะพาไป feed
อ่าฮะ
parrot
อ่าฮะ
ไปเล่นกับ pigeons
yes
ไป statues แล้วก็ ไปหาเป็ดค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปน้องพิชาชอบไหมคะ เวลาอยู่กับธรรมชาติหนูรู้สึกยังไงคะลูก
พี่ชารู้สึกพี่ชามีพลังเยอะกว่าค่ะแล้วก็ fresh air
เหรอ fresh air โอ้จริง ๆ เลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กเขาต้องการเลย อะไรเอ่ย มาดูไหม
นก
นกตรงไหนอะลูก ว้าว let's go
Is Peter Pan statue. Hide. อันนี้เป็นกระต่ายนี้เป็นกระต่าย This is Peter Pan.
ตัวนี้เราต้องมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดนะคะ หลังจากที่เราไปดูที่ปีเตอร์แพนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมเห็นแบบกับตาเลยนะ ชอบไหมคะ เห็นไหมคะ มาที่ไฮพาร์คมาได้นะโอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ได้ค่ะดู มิตาไอตัวเนี้ยชอบ <laughs> อยากได้ parrot แต่ตัวนี้ชอบมาประจำเลยอ่ะ โอเค bye โอเค bye โอเคมันนี่ทำน้องเดียวขึ้นไปดิ แต่ตัวนี้มาเลยอ่ะ Yes.
It's alright.
พี่ ล่ะ
It's alright. It's my thing here.
You try.
It's okay. มาดูเขาเชื่องมากเลยอ่ะ นี่นกแก้วเลยนะคะ
มันอยู่ตรงหัวน้องที
เขาชอบมากเลยน้องทีดูสิ อ่ะ Come on, come on.
เมื่อกี้ มันอยู่ใน
This is my one. Oh yeah. สวยไหมคะ นี่นกแก้วเลยนะ ต้องมาเลยนะคะ แวะที่มาที่ไฮพาร์คนะคะ เจอเดอชาดูนี่
ใช่
เจ็บแล้วหนู Come with me. Come with me.
ทีเอา
Come with me.
Come
นี่
me, come me, come
เขารักพี่ชาเอา
me,
come on.
come me,
Yeah. Look, look.
come me.
Come with me. Come with น้องที Come with น้องที
Come
มาอีกแล้วอ่ะนกเกาะหัวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคนนะ อ้าวเห็นไหม น้อง
Come with me.
พอละพอละ
ขอได้ไหมขอได้ไหม
นายเขาได้ไหมน้องทำให้เขานะ
ช่วย
อ่ะอันนี้พี่คนลงเอาพี่คนลงเอาพี่คนลง อันนี้นกอะไรอ่ะ นกอะไรอยู่ข้างหลัง
นกพิราบ
พี่เฉิน มันกัดมือไหมคะ
Yes, it's hard.
Hurts, right?
Yeah.
Yeah.
My God.
ดูสิ
Did you enjoy it?
Yeah.
What do you like the most today of the day, yeah?
Feeding the parrot
Yeah, what else?
and eating the popcorn and hot chocolate.
ครับ
We are hugging tree.
อายน้องทีทำอะไรครับ
ก็คือรับพลัง
<laughs> เห็นไหมยังรู้จักรับพลัง
วันนี้
จริงหรือเปล่า
เนี่ย
อีกแล้วหนึ่งวันนะคะพี่ชาชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้างเลยคะ
เราทำกิจกรรม Feeding parrot
โอเค แล้วคลิปหน้าพี่ชาจะพาไปไหนคะ
พาไป ถ้าจะ ไปเอาคุณ ไม่รู้ค่ะ
เอาอะไรนะ
เอาขนม
เอาขนม <laughs> หมดไปแล้วนะคะ1วันค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันหนึ่งที่ได้ spend time กับ Family นะคะ แล้วก็เราได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Mita modern mum นะคะ แล้วก็ช่องของน้องพิชานะคะ พิชา
Picture Wonderland ค่ะ
ใช่นะ
น้องคิดเป็นบดัน
อ๋อ น้องทีบัมบาด้านเป็นช่องของน้องทีเหรอ ช่องใหม่เหรอ ยังไม่เกิดเหรอ แล้วทำอะไร ทีบัมบาด้านทำอะไร
หลัง
ลำ <laughs> โอเค
แล้วก็รถกระทง
นั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บาย
ตรงนี้กดตรงนี้ subscribe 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 like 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 like.